อุ้ยมันจะฮึบแรงปะ สวัสดีค่ะทุกคน YouTube หน้าใหม่กำลังจะถือกำเนิดนะคะทุกคนมันเป็นความฝันอย่างหนึ่งอ่ะก็คือแบบอยากเป็นยูทูบเบอร์อยาก อยากถ่ายคลิปแต่คือ มันไม่มีคอนเทนต์อะ คือถ่ายคนเดียวอะ คือ พี่ไปก็บอกถ้าอยากถ่ายก็จะเป็นตากล้องให้แต่เราจะถ่ายอะไรอะเราจะถ่ายอะไรอะทุกคนคือวันเนี้ยเราเราอยากจะมาพักผ่อนอะคือแบบทำงานเออทำงานกันทุกวัน ก็คืออยากหาพักผ่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนอะไรยังไงตอนคือตอนเนี้ยเราขับรถกันมาจนถึงอยุธยาแล้วเราขับออกมากันตั้งแต่กระทุ่มแบน ออกมาจากกระทุ่มแบนตอนนี้ก็คือจะถึงอยุธยาแล้วก็คือพี่ไปบอกว่าหรือหาเที่ยวที่อยุธยาดีโอเค เราก็ขับกันมาเรื่อยๆหาที่เที่ยวที่อะไรพักผ่อนหย่อนใจ แล้วเราแวะปั๊มเราพี่ไปห้องน้ำก็คือนี่เดินเดินไปตามหาชาเขียวในจิฟฟี่ที่เขาเออรีวิวกันเห็นรีวิวตั้งนานแล้วว่าแบบมันเขียวเขียว มันก็หวานตามที่เขารีวิวจริงๆนะแล้วก็คือเราใส่น้ำแข็งมาครึ่งแก้วอะแล้วเราก็กดน้ำแบบ มันก็หวานนะแต่มันก็มันก็มีรสชาติมันก็โอเคอะ แต่แบบตอนนี้เราพี่ไปห้องน้ำนานมากแต่แต่เราไม่ว่าอะไรเลยก็คือแบบเพราะว่ารอบแรกแวะปั๊มเราเข้า นี่แวะรอบที่สองพี่ไปเข้าก็คือแบบกว่าจะได้ไปไหนทีอะก็คือผัดกันเข้าห้องน้ำบางทีก็ หิวก็ผัดกันขับรถคือ คือวันนี้คืออ่ะ one day trip แบบ no plan ทางนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปไหนกันบ้าง ฝากน้องใหม่ในวงการยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ ถึงแล้ววัดโพ มาวันธรรมดานะทุกคน ก็จะประมาณนี้ คนไม่เยอะดี มีปลาเหรอ อุ้ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ยตรงกลางเนี่ย อุ้ยเยอะด้วยตื่นเต้น
ทำไม ไข่ปลาด้วย
อุ้ยเขาขยายออกมาด้วยนะนี่ไงใช่ไหม
นี่อันนี้หลวงพ่ออะไร
อันนี้วัดหน้าต่างนอกส่วนฝั่งนี้วัดหน้าต่างในไง
สองข้าง
อ๋อวัดหน้าต่างนอกต้องตรงเข้าไปนี่ไงวัดหน้าต่างนอก
นี่เราได้ทำอะไรที่วัดต่างนอก
Mew Mew เหมือนเราด้วย
เกิดความและบรรลุเข้าถึงความ ต่อไปอาชีพของเรานะครับคงจะเป็นศึกษาคนแต่ศาสนาเหมาะสมตามกาลเทศะตลอดจนได้เป็นผู้รอบรู้เรียนจบในทางวิทยาคมชาวบ้านชาวบ้านและกำนัน ก็เริ่มมองเห็นว่าภิกษุจงเป็นผู้ทรงสมถะสำรวมพร้อมทั้งมีคุณสมบัติแห่งความเป็นอริยสงฆ์ดีเด่นหลายประการประกอบกับศิษย์เอกของหลวงพ่อโตวัดนาสายในซึ่งมีผู้เลื่อมใสศรัทธาในวิทยาคมกันมากจึงพากันนิมนต์ให้ไปเป็นเจ้าวาดวัดนาสายนอกแทนพระอธิการวิ
อุ้ยมันจะฮึบแรงปะกลัว
เกิดได้หาง โหดร้าย
โคตรน่ากลัว
อุ้ยมันมีทั้งหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ไปล้างมือด้วยนะ ไม่รู้เรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอานะเขาไม่ต้อง
อุ้ยมันหงุดหงิดนะเอามาเร็ว พูดอะไรวะ
อยู่แล้วฉันบอกนะมึง คือน้ำหนักประมาณเยอะ เปียกทั้งหัวค่ะ สนุกไหม จุกๆค่ะวันนี้ กี่วัดเนี่ย เป็นสิบวัด